มีหลายคนถามว่าทำมาตรฐานแรงงานไทยแล้วได้อะไร ทำไมต้องทำมาตรฐานแรงงานไทย คำถามเหล่านี้เรามีคำตอบค่ะ
ตามแนวทางการดำเนินธุรกิจของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ปัจจุบันไม่เพียงแต่มุ่งเน้นด้านคุณภาพของสินค้า และความปลอดภัยของอาหารเพียงอย่างเดียว ยังได้ตระหนักถึงคุณภาพชีวิตของบุคลากรที่เป็นสินทรัพย์อันมีค่า และเป็นหัวใจสำคัญในการผลักดันองค์กรไปสู่ความสำเร็จและการเติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยแนวทางการดำเนินธุรกิจดังกล่าว เราจึงให้ความสำคัญต่อการดูแลและปฏิบัติต่อพนักงานอย่างเป็นธรรม บนพื้นฐานของการเคารพสิทธิมนุษยชน ตามนโยบายหลักของบริษัท ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อยกระดับองค์กรให้มีระบบการจัดการที่เป็นมาตรฐาน บุคลากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความปลอดภัยในการทำงานอย่างสูงสุด ประกอบกับการดูแลและปฏิบัติต่อพนักงานอย่างเป็นธรรม บนพื้นฐานของการเคารพสิทธิมนุษยชน จึงได้เริ่มขอการรับรองระบบมาตรฐานแรงงานไทย ระดับสมบูรณ์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และดำเนินการตามมาตรฐานแรงงานไทยอย่างต่อเนื่อง มาจนถึงปัจจุบันรวมแล้วเป็นเวลากว่า ห้า ปี เพื่อแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการดำเนินการตามระบบมาตรฐานแรงงานไทย โดยยึดหลักสามประโยชน์อันได้แก่
ประเทศชาติ ประชาชน และองค์กร
สุดท้ายนี้ บริษัทเห็นว่าการให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชน และการปฏิบัติตามระบบมาตรฐานแรงงานไทย เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมธุรกิจให้เติบโต และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติโดยรวมต่อไป ขอบคุณครับ